ตาสว่างเพราะแสงไฟใจสว่างเพราะแสงธรรมในเช้าวันนี้มารับธรรมะกับพระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกในหัวข้อที่ว่ากรรมของลูกพ่อแม่สามารถรับได้ไหมหรือว่าพ่อแม่สามารถรับกรรมแทนลูกได้ไหมนิมนต์บรรยายแบบภาษาชาวบ้านกราบอาราธนานิมนต์ครับ
นี่งั้นก็รับบุญกันก่อนนะเจอกันเป็นบุญวาสนาก็รับบุญไปช่วยต่อยอดพระพุทธศาสนาให้ยาวนานทุกท่านเถิดสา
สา ธุ
ธุ ก็มา หายกันไปนานเลยเนาะ แสดงว่า เริ่มมีไฟอีกแล้วแม่นว่านี่ซุ่มนี่
ค่ะ
นะอ่ะมันเป็นยังดอกเอาเติมไปเถอะย่ายมันหมด เติมไว้พยายามเติมไฟเข้าไว้ ให้กำลังใจตัวเองนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อคำถามก็เป็นสิ่งที่ดี คำถามที่การที่ว่า พ่อแม่รับกรรมแทนลูกได้ไหม จริงๆแล้วเนี่ยพ่อแม่รับกรรมแทนลูกตั้งแต่ป้ายแรกแล้วครับ พ่อคุณแม่คุณเจ้าขา ฟังกันเด้อฟังไว้แล้วก็แซ่ออกไปให้ลูกให้หลานฟังกันน้ำก็ดีเด้อพ่อแม่น้ำเพราะว่า สิ่งเหล่านี้มันพัวพันถึงกันครับ เห็นไหมว่าพระเจ้าท่านบอกว่ากรรมเป็นพันธุกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นมรดกตกทอด เพราะฉะนั้นเนี่ย มันตกทอดถึงกัน ถ้าลูกมีวิบากกรรมหรือลูกไปทำกรรมมันใดไว้ เดือดร้อนถึงพ่อแม่ไหมครับ
เดือดร้อนค่ะ
เขาจะถามมาลูกไปแม่นบ่
ค่ะ
ตามหาพ่อแม่เบิ้งหน้าแม่นบ่หาลูกมันบ่พอก็จะตามแม่ตามพ่อคือกันแม่นบ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือ เห็นไหมว่าเหตุแห่งกรรม ความร้อนไปถึงแล้วใช่ไหมใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพ่อแม่มีศักยภาพ พอสมควรก็รีบดับไฟให้ลูกแม่นบ่ หรือพยายามแก้ไขนั่นเองหรือว่า กรรมเกิดจากการกระทำกายหรือวาจาใจ อะไรก็แล้วแต่ในรูปธรรมที่เราเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันหาทางแก้ไขนั่นเอง คนอื่นทีหลังใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะพ่อแม่รับกรรมของลูกไหม รับไปแล้วเต็มๆตั้งแต่ไปแรกแม่นบ่
ค่ะ
ตั้งแต่เสียงเข้าหูตาเห็นรูป เห็นไหมหูได้ยินสวัสดิ์ก็ว่ามานั่นคือเราฮึบๆแม่นบ่
เนี่ย
เห็นบอกว่าบ่ได้รับว่ากูบ่รับบางทีเว้าได้แต่มันเฮ็ดบ่ได้แม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
เจ้าของบ่ดับมันไผมันสิดับให้แม่นบ่
แม่น
นั่นล่ะเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้อง ปฏิเสธได้คือกันแหละแต่ว่า มันก็หนีบ่ได้แม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
อันนี้แหละมันเป็น ทั้งรูปธรรมนามธรรมมันเป็นของ เกิดขึ้นแล้วมันต้องช่วยกัน ในครอบครัวแม่นบ่หนีบ่รอดดอกครับ เพราะฉะนั้นน่ะ ก็เปรียบเสมือนลูกไปสร้างหนี้ไว้พ่อแม่ พอที่จะใช้หนี้ได้ก็ต้องใช้ให้ลูกแม่นบ่ ไปเปรียบเจ้าสี่ชัดบ่ครับ
ชัดเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะมีไม่มีก็หาปิดให้ก่อนแม่นบ่ จังว่ากันแม่นบ่
เจ้าค่ะ
ฆ่าทิมมันก็ตายซื่อๆดอกแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ฆ่าแล้วได้บุญเปล่าขาเอารถพวกสูแม่นบ่
แม่น
ฆ่าแล้วมันก็บ่ได้บุญเด้ล่ะ เพราะฉะนั้นก็ สร้างบุญกันดีกว่า เราช่วยคนอื่นได้แล้วช่วยลูกไม่ได้ สิเอาหน้ามองใดล่ะบุญแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยลูกหลานตัวเองด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นน่ะ พ่อแม่รับกรรมแทนลูกได้ไหมคะ ได้ 100% ใช่ไม่ใช่ แล้วลูกล่ะถ้าเกิดว่าลูกพอมีศักยภาพขึ้นมามีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบพ่อแม่ได้ก็รับกรรมแทนพ่อแม่ได้เช่นกันคือพ่อแม่มีหนี้สินอะไรหรือพ่อแม่ทำอะไรผิดพลาดไว้เราก็ไปช่วยแก้ไขได้ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมมันเป็นพันธุเป็นเผ่าพันธุ์เป็นมรดกตกทอดก็จริงแต่เราสามารถที่จะช่วยคลี่คลายได้ หรือจะช่วยชำระสะสางออกไปได้ ด้วย ความสามารถหรือต้องก่อนอื่นต้องมีสติมีปัญญา มีความสามารถช่วยได้รีบช่วยอย่าไปด่าอย่างเดียวแม่นบ่
ค่ะ
ด่าแล้วมันเกิดผลดีก็รีบด่าแม่นบ่คันด่าไปแล้วมันบ่ได้หยังมากก็อย่าฟ้าวไปด่าแม่นบ่
แม่นครับ
อย่าไปสร้างกรรมใหม่ ฟ้าว ซอยไว้สะกอนแม่นบ่ เรื่องอื่นไว้ที่หลังแม่นบ่ นั่นละเพราะฉะนั้นเนี่ยการยับยั้งกรรมมันอาจจะยับยั้งทีเดียวไม่ได้ หรือไปปิดหนี้ทีเดียวไม่ได้ถ้าหากว่าเราไม่มีพอแม่นบ่
ใช่
ก็ค่อยๆผ่อนชำระค่อยๆเป็นค่อยไปก็ได้ เพราะถ้าเราเข้าใจเห็นไหมถ้าเรามีสติมีปัญญามีความสามารถที่ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ทำตามเชื่อว่าวันหนึ่งเราก็รู้ผลครับ คือทุกอย่างเนี่ยเมื่อคนอื่นรู้ได้เราต้องรู้ได้ คนอื่นทำได้เราต้องทำได้ เชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพมากพอ แต่อยู่ที่ว่าเราลงมือทำหรือยัง แล้วเราลงมือที่จะเรียกว่าเรียนรู้หรือยัง เมื่อตั้งใจเรียนเราก็ได้รู้ใช่ไหม
ครับ
ตั้งใจดูก็ได้เห็น ตั้งใจลงมือทำก็ต้องทำเป็นแม่นบ่ เมื่อเราทำเป็นแล้ว เฮาก็เฮ็ดให้เจ้าของนั่น มันซอยเจ้าของได้สะก่อน ก็คือพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าตนแหละเป็นที่พึ่งตน เมื่อเราช่วยตัวเองได้แล้วจึงค่อยช่วยผู้อื่นครับ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะการที่เราจะช่วยใครเนี่ย เราต้องดูว่าเราช่วยได้ไม่ได้ ถ้าช่วยไม่ได้ เราจมน้ำไปด้วยกันเอาไหม เขาตกน้ำอยู่เขาบอกช่วยด้วยช่วยด้วยเนี่ยเราว่ายน้ำก็ไม่เป็นโดดตุ้มลงไปเป็นไงครับ
ตายนำกัน
ตายก้อนเขาก็ได้เพราะว่าเขายังพอที่อยู่กระดึบกระดับอยู่ได้มันบอกแต่เจ้าของนั่นที่
ครับ
ตาลีตาลาดลงไปน้ำเขา ก็ดีตายก้อนเขาบุล่ะแม่นบอก เพราะฉะนั้นต้องดูตัวเองก่อนเหมือนกันเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้แล้วว่าตนแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน ถ้าเราพอช่วยตัวเองได้แล้ว รู้ว่าตัวเองมีลิมิตพอที่จะให้เขาห้อยเขาโหนได้ จังให้เขาห้อยเขาโหนแม่นบ่
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นเขายังใส่ไม้ค้ำยันอยู่นี่ก็ยังว่าโหนมาโลดว่าจะตายแล้วพวกสูแม่นบ่
เขาเหยียบตายซ้ำ
<laughs> ล่มไปแล้วเขาก็ทับเจ้าของตันตัวแม่นบ่
เจ้าค่ะ
ไผสิขึ้นได้ล่ะแม่นนะเพราะฉะนั้นก็เราต้องดูด้วย เพราะฉะนั้นพระเจ้าท่านสอนให้เราตนและเป็นที่พึ่งตน เราต้องช่วยตัวเองก่อน ช่วยตัวเองได้แล้วรู้แล้วเข้าใจแล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปอุ้มเขาก็ได้ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
เราให้ปัญญาเขา คือ บอกชี้ทางให้เขานั่นเองใช่ไหม ชี้ทางให้เขาเดิน ให้เขาทำ เขาจะได้เดินเป็นทำเป็น แล้วก็ ชิมรสชาตินั่นเองแม่นบ่ว่าถูกใจไม่ถูกใจ เขาเลือกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทุกคน เอาเช่นนั้นเอาตามรอยบาทพระพุทธเจ้าที่เราได้ศึกษาหรือว่าประสบการณ์มา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ไปคิดหลอกลวงใคร แต่ใครจะหลอกลวงเรานั้นก็รับผลไปเองแม่นบ่
แม่น
ถ้าเราคิดดีพูดดีทำดีแล้วเราก็ไม่ต้องกลัว ว่าผลมันจะออกมาอย่างไรออกหัว ก็เป็นของเราออกก้อยก็เป็นของเราแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
แม่น
เอามาก้อยกินทำแม่แม่นบ่ได้กินคือเก่าแม่นบ่
แม่น
หัวก็เอามาต้มย่ำทำแม่แม่นบ่ ต้มได้กินอีกคือเก่าแม่นบ่ มันเป็นของเฮาแล้วแม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำเอา เมื่อถึงที่สุดแล้วไม่มีใครหรอกครับที่จะมาเรียกว่าแย่งกันได้ ปาดหน้าไปก็ได้ชั่วคราวแม่นบ่ เมื่อถึงที่สุด เรื่องมันก็สว่างแม่นบ่
แม่น
ถ้าเอาเราสังเกตไหมว่าใครปาดเอาหน้าได้ปาดได้แต่ว่าเมื่อถึงที่สุดแล้วอ่ะ ของจริงคือของจริงแม่นบ่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนปาดก็คือคนปาดแม่นว่าปาดเอา ก็ปาดได้เหมือนกันแต่มันไม่ใช่ของตัวเองแม่นบ่
ใช่
วันหนึ่งก็รู้ครับ วันหนึ่งก็เข้าใจของตัวเองนั่นแหละไม่มีไปเข้าใจด้วยหรอกเรานั่นแหละอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละใช่ไหม
ใช่
เพราะบาปอยู่ที่ใจเราบุญก็อยู่ที่ใจเราใครกับเพื่อมา คนปาดไปก็คือฮึบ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 ย้อนมันบ่สะดุ้งครับแมนบ่
แม่น แม่นเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
มันสิหูตอนใด <laughs> มันบ่ เห็นบ่ คนโดนปาดว่าท่านหูอยู่มันบ่ท่านเจ็บ <laughs> แมนบ่มันเจ็บเพราะท่านนี่จังไหนบุมันปึกหลาย ย้อนเฮาปึกนี่แหละแล้วก็จะจง เรียกว่าเข้าใจว่าทางภาษาเราเรียกว่าปึกมันบ่แต่พระพุทธเจ้าน่ะท่าน ชมนะครับ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ชมอย่างไรล่ะพระพุทธเจ้าท่านบอกคนดีคือคนโง่ คนโง่คือคนดี เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเฮาโง่นั่นก็ไผว่าเฮาโง่ก็จะว่าเฮาคนดีเฮาก็ดีใจโดนแม่นบ่ แสดงว่าเฮาเป็นคนดีแม่นบ่ เห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าคนดีคือคนโง่ คนโง่คือคนดีย้อนมันโง่มันน่ะจึงมาแลนไปเฮ็ดผิดน้ำเขาแม่นบ่
แม่น
มันโง่หลายมันหลาย มันเลยแลนมาท่านเขา มันก็เลยได้ดีซ้ำแม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
เห็นบ่ นั่นย้อนมันบ่ปองหลายนั่นดีคันมันสลาดได้มันไปก้อนมูแล้วมันบ่ล่ะนั่นแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะฉลาดมากไป ก็อาจจะเลยก็ได้แม่นบ่ เลยป้ายเห็นไหมไม่ว่าฉลาดไม่ดีนะฉลาดดีครับแต่ถ้าหากว่าเราวิ่งพอดีพอดีแม่นบ่ มันก็จะไม่เลยป้ายแต่ถ้าเราวิ่งไวไปมันก็เลยป้าย พอวิ่งไวไปแล้วเราจะเลี้ยวกลับยูเทิร์นกลับปุ๊บหันป๊าบมันก็เป็นพลิกความพลิกหงายสันตัวแม่นบ่เพราะฉะนั้นนะอันนี้ก็สำคัญนะครับ เราจึงเรียกว่า ทุกอย่างเนี่ยต้องมาเรียนรู้กันก่อนว่ากรรมเป็นพันธุกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นมรดกตกทอด นะจากรุ่นสู่รุ่นแล้วครับ จากปู่ย่าตาทวดมาแล้ว แล้วทีนี้มาถึงรุ่นเรา ก็มาเป็นยอด ยอดจะสวยจะงามแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับเรา เห็นไหม เราลงมือทำอีกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
ทำอย่างไรคนอื่นก็พยายามอะไรที่ชำระสะสางได้ก็ชำระสะสางแต่ถ้าสะสางยังไม่ได้ก็วางไว้ก่อน แล้วก็ทำในสิ่งที่ควรทำก่อนก็คือตนเราเป็นที่พึ่งแห่งตนให้ได้ถ้าเราไม่รอดเราจะไปช่วยใครได้แม่นปะ
ใช่
แล้วถ้าเราไม่รอดเราไปช่วยพ่อแม่ก็ไม่ได้ แล้วถ้าพ่อแม่ไม่รอดก็ช่วยเราไม่ได้เหมือนกันใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อว่าพ่อแม่ช่วยเราได้ครับใช่ไม่ใช่
ใช่
เชื่อว่าพ่อแม่รักเราแล้วพ่อแม่ต้องช่วยเราได้ ก่อนอื่นถ้าพ่อแม่ไม่ช่วยเราใครเล่าจะช่วยเราเหมือนพ่อแม่แม่นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่มันอยู่ที่ว่า เรา มีหลักการที่ถูกต้องหรือยัง แล้วพ่อแม่เห็นด้วยไหมกับหลักการของเรา แล้วเราก็ต้องลงมือทำให้เขาดูด้วยแม่นบ่ว่าเรา เปลี่ยนแปลงได้ นะ ว่าเราเป็นคนดีได้ เราไม่ใช่คนเดิม สามารถเปลี่ยนไปได้ครับอนัตตาคือเปลี่ยนแปลงเสมอคนดีแล้วก็อาจจะชั่วได้คนชั่วก็อาจจะดีได้เพราะฉะนั้นอย่าว่ากัน มันอยู่ที่เราคิดได้วันไหนใช่ไม่ใช่
ครับผม
เรามีโอกาสเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนได้ ถ้ามีโอกาสแม่นบ่ แล้วก็ต้องมีคนให้โอกาสด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องให้โอกาสลูกแม่นบ่ ให้โอกาสลูกแก้ไขก็คือการที่ให้ กรรมที่สิ่งที่ลูกกระทำไว้พ่อแม่ก็รีบเช็ดรีบล้างรีบเคลียร์แม่นบ่ ก็ถือว่า รับผิดชอบ ชีวิตลูกแม่นบ่ นั่นคือสิ่งที่ หน้าที่ครับ เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็ เราทำหน้าที่ให้ถูกต้องงั้นก็ทำ มรรคที่แท้จริงของพระพุทธเจ้าก็คือการกระทำนั่นเองเห็นไหมกายวาจา ใจ ใจก็คือมาจากไหนใจที่เรารู้สึกแล้วส่งมาที่สมองคิดได้ มีสติยับยั้งมีสติไต่ตองมีสติที่ว่าว่ะมันต้องทำนะมันต้อง ช่วยนะ ช่วยใคร ช่วยเผ่าพันธุ์ของตัวเอง แม่นบ่ เมื่อเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องรับผิดชอบลูกตนเองเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย พ่อแม่สามารถ ใช้หรือว่าวิบากกรรมของลูกที่สร้างไว้ก็ชำระสสางให้ได้ ด้วยการที่มีสติ แล้วก็มีปัญญามีความสามารถแล้วใช้ทำเถอะ นั่นคือสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้ เราต้องเคลียร์แมนบ่ไม่เคลียร์ มันก็คาคอตัวเองแมนบ่
ค่ะ
ค่าเจ้าของคือเกาหลัก แมนบ่แมนน่ะจังสิ
แม่น
แม่น
เพราะฉะนั้นก็อยากให้เรานั่นแหละ พยายาม มีปัญหารีบปรึกษาพ่อแม่ก่อน มีอะไรปรึกษาพ่อแม่ ถ้าพ่อแม่ให้ความปรึกษาเราไม่ได้เราจึงค่อยหาผู้อื่น หรือเรามีครูบาอาจารย์เราก็ต้องนำไปปรึกษาครูบาอาจารย์เพราะว่าครูบาอาจารย์ก็จะมีสติมีปัญญามากกว่าพ่อแม่ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งจึงเรียกว่าครูบาอาจารย์นะครับ ใช่ไม่ใช่
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจงไปตามขั้นตอนแล้วก็ไปตามสเต็ปที่เราควรที่จะต้อง เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำ เชื่อว่าทุกคนเป็นคนดีแล้วทุกคนใฝ่ดีทุกคนแต่แค่ว่าเราอาจจะต้องหลงผิดได้ หรืออาจจะทำตามกันไปได้ นะเพราะว่าเราเกิดมาในปัจจุบันเนี้ยเราเกิดมาเพื่อที่จะทำตามกันใช่ไหม เพราะว่า เรามาจิตปัจจุบันเนี้ยจิตปัจจุบันคือเห็นว่าคนนี้ยังทำได้คนนั้นทำได้คนนี้ทำได้เราก็เลยทำตามกัน เราไม่ได้อยู่กับจิตเรียกว่าอดีตชาติหรือจิตดั้งเดิมของเราที่มีมาเพราะอะไรเพราะมาถูกบดบังหมดแล้ว เพราะว่าเรามาเกิดมาในปัจจุบันเนี้ยเรามาเห็นมารู้แล้วก็ทำตามกัน มันก็จึงเรียกว่าไปตามกันได้ง่าย จิตดั้งเดิมเราอาจจะเป็นจิตที่บริสุทธิ์มาอย่างใดก็ได้แต่เราถูกลบเลือนไปแล้วด้วยอำนาจปัจจุบันแม่นปะ เพราะฉะนั้นนะเราก็จึงสร้างคุณงามความดีให้มากขึ้นเมื่อถึงที่สุดเราก็จะสว่างไสวไปถึงอดีตชาติและปัจจุบันชาติที่นำมาสมทบเข้าด้วยกันแล้วไปได้อย่างโดยง่ายและก็ดีงาม ตลอดไปเพราะจริงๆแล้วธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเมื่อได้แล้วได้เลยได้แล้วไม่หดไม่หายได้แล้วไม่เสื่อมก็ต่อเมื่อว่าเข้าโลกุตระไปได้จึงได้อย่างไม่เสื่อมสลายครับแต่ถ้ายังอยู่ในโลกิยธรรมที่เราต้องอยู่บนโลกใบนี้แห่งความเป็นจริงโลกแห่งการสมมุติเนี่ยโลกใบนี้คือโลกแห่งการสมมุติพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วเพราะฉะนั้นคุณก็สมมุติตัวของคุณให้ดีให้ไว้แม่นบ่ ดีครับเราต้องดีให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนต้องมั่นใจว่า วันหนึ่งเราต้องได้ดีวันหนึ่งเราต้องทำดีให้ได้แม่นบ่แต่ขึ้นดีไม่ได้ก็อย่าเสียใจ เพราะเราเป้าหมายเราคือตรงลงดีให้ได้ นะชัดไหมครับ ขึ้นดีได้ลงดีได้ก็ถือว่าเจ๋งแล้วก็แจ๋วแม่นบ่
ครับ
แต่ถ้าขึ้นดีไม่ได้ก็อย่าเสียใจลงดีให้มันได้สร้างเวทีรองรับตัวเองแม่นบ่ ลงเวทีให้มันสง่างามไปเลยแม่นบ่ สามารถเอาชีวิตเป็นธรรมทานได้นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย สร้างได้ครับทุกคนทำได้ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ แล้วทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกครูบาอาจารย์ได้มีสิทธิ์ที่จะได้ตามใจที่ทุกคนนั่นแหละครับ แต่เราต้องเลือกเอง เลือกแล้วเราอย่าเสียใจเลือกแล้วเราต้องมั่นใจด้วยว่าเราต้องขึ้นดีหรือลงดี หรือขึ้นดีไม่ได้ก็ลงดีให้มันได้ เพราะฉะนั้นก็พยายามครับ เอาให้มันได้สักอย่างหนึ่งแล้วเราก็เป็นบทเรียนของเราเป็นครูใหญ่กับตัวเราเองนั่นแหละครับฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะมีอะไรถามอีกไหมถ้าใครอยากถามถามมาได้นะครับหรือใครอยากคอมเมนต์ถามคำถามก็ได้ ถ้าไม่งั้นเราก็จะเรียกว่าลง โดดตุบเด้อเด้อบอกให้เด้อพอลงแมนโดดแม่นแมนบ่ได้มากกระโดดนะแม่นบ่ บ่อยากลงบันไดหรอกลงบ่เป็นน้ำเขา ก็ได้ก็อ่ะว่าเจ้าไหนบ่มีไผถามบ่มีไผสงสัยแม่นบ่ถามบ่พอแล้วแม่นบ่พอก่อนเนาะเอาซ้ำนี่มื้อนี้เพราะนั้นก็ อ้าวขอให้เรารับบุญรับบุญ รับบุญไปช่วยต่อยอดสติปัญญาของเรามีความสามารถอันใดแล้วไซคิดอะไรได้ทำทันทีคิดดีทำดีทำทันทีที่ทำได้แล้วก็ทุกคนจะเป็น ผู้ที่รู้เองเข้าใจเองแล้วก็ได้สิ่งนั้นเองครับอนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านด้วยให้ช่วยกันเจริญพระพุทธศาสนาได้อย่างยาวนานทุกท่านเทอญ
สาธุ